สาม
สวัสดีค่ะ ฉันอายุ หกสิบสี่ ปี ชื่อคุณลักษิกาบุญเมธีนะคะ คือฉันมีเอ่ออาการของคนผู้สูงอายุนะคะว่าเอ่อฉันเคยเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็เอ่อแขนขาไม่ค่อยมีแรง ขึ้นลงบันไดก็ลำบาก ทีนี้เผอิญอ่ามาเจออ่าเจลนะ เจลตัวนี้
ใครเป็นคนแนะนำครับ
อ่าคุณเฉลิมเป็น
อ๋อคุณเฉลิมนะครับ
คนแนะนำมา ก็เลยบอกว่ามันดีจริงนะพี่ไปเจอสวนหลวง
อืม
แล้วก็บอกดีจริงนะเออเอางี้พี่ไม่มีตังค์นะพี่จะผ่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกได้ครับเอ้าไม่กลัวพี่หนีเหรออะไรอย่างเงี้ยบอกไม่กลัวครับเราก็เออตกลงก็เอามาใช้ก็ประมาณสักเอ่อครึ่งเดือนไปใช้แล้วมันก็รู้สึกว่าเออเรามีอารมณ์ที่แบบมีความสุขขึ้นนะว่าเออจากที่เราเหมือนซึมเศร้าแบบเออวินวีนก็จะดีขึ้น แล้วก็ภายในร่างกายเราเหมือนเราเอ่อมีพลังบางอย่างอ่ะ <laughs> อาจจะมีความรู้สึกว่าเออเหมือน
มีเรี่ยวมีแรง
มีแรงใช่มีเรื่องมีแรงอ่าแล้วก็ผ่านไปอีกเออพอหมดไปขวดหนึ่งก็ใช้แล้วมันมีความรู้สึกว่าเออเรามีฮอร์โมนนะฮอร์โมนตัวเนี้ยมันทำให้เหมือนเรามีพลังสาวขึ้นมา
มากขึ้น
<laughs> ประมาณนั้น แล้วก็ลูกสาวก็เดินไปบอกแม่ คือหน้าตรงเนี้ยมันก็จะตึงเขาบอกไปโบท็อกมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
หุ่นแม่รู้สึกว่า firm ขึ้นจากที่ฉุกๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็ไปออกกำลังกายได้ไม่เหนื่อยค่ะ
อืม
ก็เลยว่าจะแนะนำให้กลุ่มเพื่อนๆที่ว่าสนใจให้ลองมาใช้ดู เริ่มจากครอบครัวก่อนนะคะ <laughs> และเราค่อยบอกต่อว่า
แล้วโรคซึมเศร้านี่ดีขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ดีดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นมาก
คือทำให้เรามีอารมณ์ดีขึ้น
ใช่ อยากอยากคือใช่
มีชีวิตชีวา
อยากฟังเพลงและเมื่อก่อนคือเพลงเนี่ยอย่ามาเปิดนะ
อ๋อ
ฉันไม่เอา ฉันอย่าไม่ไม่สนใจตรงนั้น ก็จะเก็บตัวประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อคือตอนมันทำให้เรามีชีวิตชีวาเนาะ
ใช่ใช่
อืม
โอเค
แล้วทำให้เราได้ชีวิตใหม่ครับวันนี้ก็อยากจะขอสัมภาษณ์นิดนึงเพราะว่าที่นี่คุยกันน่ะรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับคนหลายๆคนเนาะเกี่ยวกับเรื่องหูอื้อนะฮะเพราะว่าเห็นบอกว่าเราเนี่ยเป็นหูอื้อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะมาใช้เจล
ใช่ค่ะ
สามเดือน
อืม
ก็เลยอยากจะให้อธิบายถึงอาการเป็นยังไงช่วยอธิบาย
ค่ะ ก็ตอนแรกก็อ่าเป็นใช่ไหมสามเดือน แต่ทีนี้เราก็ไปไปเที่ยวมาเก๊า เขาก็บอกว่า โอ้ เกี่ยวข้องกับตัวหมายถึงเราขึ้นเครื่องบินมันอาจจะกระเทือนแล้วก็ไป
อืม
ฟูกัวก่อนเนาะเวียดนามมาเกาะอ่ะ
อืม
อ่าเสร็จ โอ้ยมันก็ไม่น่าจะใช่เนาะเพราะเราก็ขึ้นขึ้นบ่อยเนาะเสร็จทีนี้มันก็เป็นมาสามเดือนก็เลยบอกอ่า อาโกไปเจออาโกเนาะไปเจอโกโกก็บอกว่าเออไม่หายหรอกป้าอะไรอย่างเงี้ยบอกเออก็บอกไปหาหมอหมอก็บอกว่าเส้นเลือดแดงกับเลือดขาวมันสปาร์กัน กินยาไปมันก็ประมาณเนี้ยเออมันยาอื้ออยู่ตลอด เราก็เลยหมดหนทางเนาะเสร็จทีนี้พอดีก็เลยมาเจอ
อืม
คุณเฉลิม พอเจอคุณเฉลิมก็เลยบอกว่าเออเขามีสมุนไพรตัวหนึ่งหมายถึงเจลเนาะ
อืม
แล้วเสร็จเขาก็บอกลองไปทาดูไหมอะไรเงี้ย บอกเออแต่มันราคามันก็ประมาณหนึ่ง ก็เลยอ๋อเราไม่มีตังค์อะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกคุณเฉลิมก็บอกเออไม่เป็นไรเดี๋ยวจ่ายทีหลังก็ได้ลองดูก่อนมันดีจริงๆนะผมก็ผ่านมาก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนผมร่วงอะไร
แล้วอาการที่ว่าหูมันอื้อมันอื้อยังไงมันเป็นยังไง
มันอื้อตึงๆเลยค่ะมันตึงๆอยู่ในในหูเราเนี่ย
อาการ มันเป็นเสียงวีวีหรือว่า
ใช่ วีวีเลยแบบวีวีแบบ
ทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ยเหรอ
ทั้งวันยิ่งนอนมันก็จะอยู่อย่างนั้นเลยค่ะสามเดือน
ว้าว
ค่ะ
ทุกวันด้วย
ทุกวัน
แล้วเราก็คิดว่าชีวิตนี้เราคงแย่จะต้องเป็นแบบนี้มาตลอด
ใช่มันมัน อ่ามัน
แล้วไปหาหมอที่ไหนก็ไม่หาย
หาหมอเหรอยังเพียงแต่ว่าคือถามอาโกใช่ไหม
อืม
อาโกเขาบอกหมอไม่หายเราก็เฮ้ยเราไปมันก็เสียตังค์ไหมอะนะ
อ๋อ
คำว่าเสียตังค์
เราก็เลยอยากจะ
มันก็เหมือนเดิมก็กินยาก็เหมือนเดิมว่างั้นก็เลยพอดีนี่ไงมาเจอคุณเฉลิมใช่ไหมคะ
อืมอืม ก็เลยลองใช้เจล
ก็ลองใช้เจลค่ะ
แล้วใช้ไปนานเท่าไหร่มันถึงหาย
ประมาณสัก เอ่อสิบห้าวัน
ถึงเดือนไหม
เกือบ
ประมาณ
เกือบสิบห้าวันอะประมาณสิบห้าวันอะประมาณ
ประมาณสิบห้าวัน มันก็ดีขึ้น
มันดีขึ้นค่ะแต่ว่ามันก็ยังไม่แบบสนิทใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
มันก็จะมี
นิดหน่อย
มีก็คือเวลาเราพูดเวลาเราดื่มน้ำมันก็จะ ตึกๆเนาะเราก็ต้องเออรู้สึกว่าเราก็ต้องทำอย่างเงี้ยหรือไม่เรากลืนน้ำลายใช่ไหมเออใช่ใช่อ่า
รู้สึกได้อืม อืมอืมกลืนกลืนน้ำลาย ช่วยได้